เพื่อป้องกันแมลงวันทอง และก็รักษาให้กับมะม่วงนะครับ เพื่อให้สวยงามมะม่วงเนี่ยเป็นโรคแอนแทรคโนสก่อนการห่อเนี่ยสองอย่างที่เราต้องทำก็คือการกำจัดโรคแอนแทรคโนสนะครับ ขนาดของมะม่วงเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณอีก 2 สัปดาห์น่าจะได้ห่อ หลังจากเราผสมเสร็จแล้วก็พ่นเลยนะครับ ตอนพ่นเนี่ยเราพ่นให้เปียกไปเลยนะครับ ตัวถ้าเกิดมีเนี่ยก็คือเอาให้ตาย มันจำเป็นที่เราจะต้องมาทำ
สวัสดีครับ ผมท็อปจากเพจแนวทางเกษตรเกร็ดความรู้ครับสำหรับวันนี้นะครับจะพาไปดูขั้นตอนสำคัญก่อนการห่อมะม่วง เป็นเทคนิคจากพี่นิติครับ รายละเอียดจะเป็นยังไงนั้น เราไปรับชมกันเลยครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมนิติดวงวันทองครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอขั้นตอนที่สำคัญก่อนการห่อมะม่วงนะครับ
พี่ครับทำไมเราถึงมีการห่อมะม่วงครับ
การห่อมะม่วงเนี่ยเพื่อป้องกันแมลงวันทอง และก็รักษาผิวภายนอกให้กับมะม่วงนะครับ เพื่อให้สวยงาม ถ้าเราห่อไปเลยเนี่ยปัญหาตอนที่เรามาเก็บเราเจอคือมะม่วงเนี่ยเป็นโรคแอนแทรคโนสลูกเนี่ยจะมีเพลี้ยแป้งเข้าไปอาศัยอยู่ในถุงนะครับ ดังนั้นแล้วก่อนการห่อเนี่ยสองอย่างที่เราต้องทำก็คือการกำจัดเพลี้ยแป้งนะครับที่เป็นปัญหาของเรา การกำจัดโรคเชื้อราที่เป็นสาเหตุของโรคแอนแทรคโนสนะครับ เพื่อหลีกเลี่ยงจากปัญหาที่เรากล่าวมาแล้วนะครับ เราจึงต้องมาทำก่อนที่เราจะห่อ
ก็คือขั้นตอนนี้มีความสำคัญอย่างมากเลยถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับ คือมันจำเป็นที่เราจะต้องมาทำ ก็วันนี้เราก็เลยจะมาอธิบายถึงวิธีการเพราะเราใช้เป็นสารอินทรีย์ เราใช้บิวเวอเรียเพื่อที่จะกำจัดเพลี้ยแป้งนะครับ ขั้นตอนต่อไปวันหลังเราก็จะทำเอาตัวไตรโคเดอร์มาเพื่อมากำจัดเชื้อรา วันนี้เราจะฉีดพ่นบิวเวอเรียก่อนนะครับ ขนาดของมะม่วงเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณอีก 2 สัปดาห์น่าจะได้ห่อ การฉีดพ่นบิวเวอเรียกับไตรโคเดอร์มาเนี่ยเราควรจะฉีดพ่นตัวบิวเวอเรียก่อนสัก 2 รอบ แล้วก็ไตรโคเดอร์มาอีกสัก 2 รอบภายใน 2 สัปดาห์นี้นะครับ คือเราต้องเลือกที่จะฆ่าตัวที่เป็นสาเหตุอย่างพวกเพลี้ยแป้งก่อน ครับผม
สำหรับอุปกรณ์ในการฉีดพ่นบิวเวอเรียมีอะไรบ้างครับพี่
ที่เราต้องมีก็คือบิวเวอเรียครับ เชื้อบิวเวอเรียที่เราเพาะขยายเองนะครับผม แล้วก็ถังพ่นเติมน้ำสะอาดมาแล้วนะครับ ก็ 16 ลิตร เราจะใช้ตัวบิวเวอเรียประมาณ 50 ซีซีนะครับผม เราต้องการที่จะเข้มข้นหน่อยเพราะว่าเราจะพ่นก่อนที่เราจะทำลักษณะเหมือนกับการล้างพวกแมลงต่างๆ ก่อนที่เราจะห่อมะม่วงนะครับ วิธีการทำนะครับคือถังพ่นเราเติมน้ำมาแล้ว 16 ลิตร แล้วก็ใส่เชื้อบิวเวอเรียนะครับ คือประมาณ 50 ซีซีนะครับผม เราใส่เชื้อเสร็จแล้วก็เขย่าถังนะครับ ให้เชื้อกระจายและแตกตัวให้ดีนะครับ อย่าลืมนะครับการฉีดพ่นบิวเวอเรียเนี่ยเราควรจะทำในช่วงเวลาช่วงเย็นนะครับผมบิวเวอเรียของเราเป็นเชื้อรา จะโดนแสงแดดและความร้อนไม่ค่อยได้หลังจากเราผสมเสร็จแล้วก็พ่นเลยนะครับ ตอนพ่นเนี่ยเราพ่นให้เปียกไปเลยนะครับ เราจำเป็นต้องฉีดให้เปียกไปทั้งต้นเลยนะครับเพราะเพลี้ยแป้งเนี่ยจะอาศัยอยู่ในที่ที่ไม่ค่อยจะโดนลมโดนแดดนะครับ เราก็เลยต้องฉีดพ่นให้เปียกเพื่อให้โดนตัวถ้าเกิดมีเนี่ยก็คือเอาให้ตายเพลี้ยแป้งเนี่ยต้องตาย ภายในอาทิตย์นี้เราจะพ่น2รอบนะครับก็คือห่างกัน3วันแล้วก็หลังจากนั้นเราพ่นรอบที่2แล้วก็ห่างไปอีก3 ถึง 4 วันเราก็จะพ่นตัวไตรโคเดอร์มา พอพ่นไตรโคเดอร์มาได้เราก็จะเริ่มห่อ นะครับผม